สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวลัคนาราศีสิงห์ 1-15 ธันวาคม 2567 เรามาดูกันนะคะว่าความรักของชาวสิงห์ช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้ดาวประจำตัวของคุณยังเล็งดาวพฤหัสอยู่นะคะ ยังได้ตำแหน่งที่ดีด้วยนะคะ ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยเล็งพฤหัส ซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่ต่อกันนะคะ ตรงนี้ชาวโสดน่าจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น น่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในเรื่องของความรัก เพราะว่ายังได้ดาวศุกร์ตำแหน่งเทวีโชคด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าชาวราศีสิงห์ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ 15 วันค่ะ 1-15 ธันวานะคะ คู่รักครอบครัว คู่รักครอบครัวโอ้โห จะบอกว่ายังไงอะช่วงนี้มีโอกาสนะคะ โอกาสที่ดีมากๆนะคะ ในเรื่องของหนึ่งแหละเท่าที่เห็นนะคะ เรื่องของการสร้างรายได้ เรื่องของการขยับขยายธุรกิจ หรือคุณกำลังเตรียมความพร้อมได้ต่างๆ นานาได้นะคะ ตรงนี้เกิดขึ้นได้ หรือคู่รักครอบครัวอาจจะได้อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรืออารมณ์ประมาณว่าไกลบ้าน ช่วงนี้ชีพจรลงเท้านะคะ ช่วงนี้ชีพจรลงเท้าได้นะ ของชาวสิงห์ ชาวสิงห์จะได้โชคจากคู่ด้วยนะ เท่าที่เห็นนะคะ จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้น หรือภายในครอบครัวชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวของคุณ มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ ต้องบอกไว้นิดนึง การเปลี่ยนแปลงตรงนี้อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น หรือช่วงนี้คุณอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการจัดการบ้านนะคะ ซื้อของใหม่เข้าบ้านอย่างเงี้ยได้หมดนะคะ หรือคุณจะมีเกณฑ์การเดินทางเปลี่ยนบรรยากาศไปเที่ยวไปพักผ่อนนะคะ เตรียมความพร้อมได้นะคะ เตรียมความพร้อม ใครคาดหวังเงินอยู่ ใครรอคอยเงินที่ตัวเองรออยู่ อาจจะมีโอกาสด้วยเช่นกันนะคะ มีโอกาสในเรื่องของงานนะคะ ในเรื่องของงานรู้สึกได้ว่าชาวสิงห์จะมีในเรื่องของการยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะฤดูยกย้ายเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะ ในเรื่องของงานเนี่ย เพราะดาวประจำตัวของคุณไปเล็งที่การงานด้วยนะคะ ก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงาน จุดเปลี่ยนงาน จุดโอกาสอะไรใหม่ๆที่ส่งผลดีกับคุณในภายภาคหน้า ในอนาคตวันข้างหน้า ส่วนใครนะคะ บางท่านอยู่ดีก็มีปัญหากับผู้ใหญ่ อยู่ดีๆก็มีปัญหากับผู้ใหญ่ หรือไม่กินเส้นกับผู้ใหญ่ หรือใครไม่กินเส้นกับผู้ใหญ่อยู่ ช่วงนี้ก็อาจจะรู้สึกว่า เป็นช่วงของหัวเลี้ยวหัวต่อของคุณก็ได้ คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันทำงานถึงสิ้นปีนี้ ฉันจะเตรียมการออกละ อารมณ์ประมาณนั้นได้หมดทั้งนั้นนะคะ ภายในบ้าน ก็อาจจะมีอะไรบ้างนะคะ ที่มันเป็นปัญหากับวงศาคณาญาตินะคะ ที่คุณจะต้องจัดการนะคะ ภายในบ้านภายในครอบครัวเนี่ย ส่วน นอกนั้นนะคะของชาวราศีสิงห์ช่วงนี้จะมีโชคนะคะโชคเงินเก่าๆนะคะโชคเงินก้อนใหญ่มาแล้วค่ะชาวสิงห์นึกว่าจะไม่ออกให้นะเนี่ยนะคะเพราะช่วงนี้จังหวะของชาวราศีสิงห์เนี่ยจังหวะมาทั้งนั้นเลยนะคะโชคโอกาสโชคทรัพย์โชคสินได้นะคะบางท่านได้เข้าของมีค่าของมีราคาของถูกใจบางท่านได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆบางท่านมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นในเรื่องของการเริ่มต้นบุกเบิกทำอะไรใหม่ๆนะคะโอกาสธุรกิจของคุณได้ทั้งนั้นนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาความรักค่ะ นะคะใครก็ตามที่มีปัญหาความรักช่วงนี้อาจจะรู้สึกอารมณ์แปรปรวนนิดนึงนะ หรืออารมณ์ประมาณไม่เชิงแปรปรวนแต่อารมณ์ประมาณว่า คุณอยากจะให้เขาชัดเจนกับคุณสักทีหนึ่งอะนะคุณบางทีคบกันเนี่ยปีเนี้ย1 ปีเนี้ยยังไม่ยอมชัดเจนก็อยากจะให้ชัดเจนสักทีหนึ่งเอ๊ะทำไมความรักของเรามันไม่มั่นคงเลยมันไม่คงที่เลยนะคะ ก็ยังคาดหวังว่าเมื่อไหร่เขาจะชัดเจนกับเราสักทีหนึ่งแต่บางเคสนะคะแต่บางเคสก็จะรู้สึกว่า จะมองในมุมมองว่าห่างๆเหินๆกันก่อนหน้านี้ นะคะหรือมีอะไรที่มันผิดใจกันก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะก็อาจจะมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกันในช่วงนี้นั่นคือบางท่านนะคะนั่นคือบางท่านแต่ คนที่ห่างเลย จริงๆก็จะมองในมุมมองว่าคุณรู้สึกว่าที่ห่างอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่เคยมีความ ชัดเจนกับคุณ อาจจะเป็นการคบกันหรืออาจจะเป็นแค่คบกันแต่เขามีอีกหนึ่งทางเลือกหรือเขามีตัวจริงของเขาอยู่นะคะนั่นคือห่างเลยที่คุณรู้สึกว่า คุณล้าคุณเหนื่อยคุณพยายามมามากละต่อไปนี้เราต้องตัดสินใจละว่าอนาคตเราจะต้องถ้าอนาคตเรายังอยู่แบบนี้เรายังเสียเวลาไปต่อแบบนี้เรื่อยๆมันก็ไม่เป็นผลดีกับคุณนะคะอันนี้คือประเด็นของชาวราศีสิงห์ทีนี้ มา ดูฝั่งเขากันค่ะของชาวสิงห์ค่ะจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย ช่วงนี้จริงๆแล้วแทบจะเกือบทุกราศีเลยนะคะถ้าเป็นในเรื่องของชาวโสดเนี่ยน่าจะมีในเรื่องของดีๆเกิดขึ้นด้วยนะคะเพราะได้อานิสงส์ดาวอาทิตย์เล็งพฤหัสอ่ะมาดูกันค่ะเดี๋ยวมาดูคนที่มีประเด็นก่อนนะว่าจะเป็นยังไงนะคะการคบค้าสมาคมกับเขาตัวเขาเองตอนนี้เขายังไม่พร้อมจะชัดเจนกับคุณค่ะ เขายังต้องการอิสระอยู่นะคะหรืออารมณ์ประมาณว่าเขาคบกันกับคุณแบบอิสระ แต่เรากลับมองว่าเขามีครอบครัวไหม นั่นคือประเด็นด้วยนะคะนั่นคือประเด็นอาจจะมีครอบครัวได้นะคะทำให้ความสัมพันธ์ที่เขาให้กับคุณเขาอาจจะให้คุณได้แค่นี้คงไม่ได้ไปต่อไม่ได้ไปไกลไม่ได้ชัดเจนไปมากกว่านี้นั่นคือตัวเขาที่เขาคิดแบบนี้นะคะส่วนในบางท่านถ้าคุณคบกันเป็นตัวจริงเสียงจริงเขาอาจจะรู้สึกได้ว่า เขาก็อยากจะ คบใครหรืออยากจะเป็นอิสระก็ได้เขาอาจจะรู้สึกว่า จะใช้คำว่ายังไงดีอะการคบค้าสมาคมกับคุณการเป็นแฟนตัวจริงเสียงจริงกับคุณความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลสองคนมันไม่มีอะไรที่มันพัฒนาไปมากกว่านี้นะคะตรงนั้นน่ะคือประเด็นหรือความรักมันไม่มีอะไรที่มันแฮปปี้มีความสุขไปมากกว่านี้ก็ได้นะคะตัวเขาเองเขาก็อาจจะอยากจะตัดสินใจลองมีพฤติกรรมแปลกๆลองมีทางเลือกแปลกๆนะคะส่วนใดๆแล้วบางท่านเขากำลังคิดแบบนี้อยู่นะคะสถานการณ์ปัจจุบันเขากำลังคิดว่าถ้าเขากับคุณมันไม่ดีขึ้นไม่มีอะไรที่ดีขึ้นเขาก็อยากจะตัดสินใจมีทางเลือกใหม่ นะคะอันนั้นคือประเด็นด้วย ส่วน ประเด็นบางประเด็น เนี่ยจะมองแค่ว่า เขาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเขาเปลี่ยนแปลงอะนะคะประเด็นบางประเด็นพฤติกรรมเขาเปลี่ยนแปลงตรงที่ว่า เขาอยากจะมี อิสระ ก็ได้ นะคะถ้าคุณคบกันเป็นตัวจริงเสียงจริงกับเขาเขาอยากจะมีอิสระก็ได้ นะคะหรือเขาอาจจะอยากจะรู้สึกว่า ถ้าคบกันแล้วมันอึดอัดมันกดดันกันเขาไม่ต้องการคนคนนี้ไม่ชอบให้ใครมาอยู่เหนือเขาไม่ชอบความกดดันนะคะก็อาจจะเป็นการห่างๆเหินๆ ไม่ค่อยจะชอบฟังคำสั่งใครด้วยนะคนคนนี้ ตัวเขาเองต้องเป็นผู้นำ ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะ หรืออารมณ์ประมาณว่าคุณเป็นผู้นำตลอดก็ได้ นะคะมองในมุมกลับ อ่ะมาดูค่ะแนวโน้ม15วันนี้สิ่งที่คุณคิด จะเป็นยังไงบ้าง สิ่งที่คุณคิดคุณกำลังจะตัดสินใจแล้วล่ะเราเชื่อว่าคุณกำลังจะตัดสินใจละเราเชื่อว่าคุณอ่ะยื้อมากันมาพอสมควรละแล้วมันไม่เห็นมีอะไรที่ เขาจะเคลียร์เลยหรือเขาจะชัดเจนกับคุณสักทีเลยปัญหามันก็ยังอยู่แบบเนี้ยนะคะคบกันก็คบกันแบบนี้นะคะคบกันไม่มีเงื่อนไขไม่มีข้อผูกมัดนี่คือสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่ว่าระหว่างเขากับคุณมันจะมีโอกาสหรอแต่ถ้าไม่มีโอกาสแล้วก็ไม่แน่คุณอาจจะตัดสินใจว่า คุณอาจจะตัดสินใจนะคะ ก็ เจ็บแต่จบไหม บางคน แต่กลับมองแบบนี้มากกว่า ถ้าเขามีตัวจริงเสียงจริงแนวโน้มความคิดของคุณคุณจะคิดว่าแล้วเมื่อไหร่ล่ะเขาจะสลัดสักทีนึงแล้วเมื่อไหร่ล่ะเขาจะหลุดสักทีนึงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเขายังมีตัวจริงเสียงจริงอยู่นะคะอยากจะบอกชาวราศีสิงห์ว่าถ้าสิ่งที่คุณคิดเป็นในรูปแบบแบบนั้น ปัญหามันจะเกิดขึ้นนะปัญหามันยังดำรงคงอยู่นะคะตรงนี้ต้องบอกไว้นิดนึงนะคะมันก็เลยรู้สึกว่าต้องทำใจ ถ้าคุณยอมรับความจริงได้แต่ถ้าคุณยอมรับความจริงไม่ได้ก็หมายถึงว่าคุณจะต้องตัดสินใจแล้วเลือกเจ็บแต่จบนะคะเลือกที่จะอยากจะปล่อยเขาไปเพราะว่าเรากับเขาเนี่ย เชื่อว่าชาวสิงห์มีในเรื่องของการส่งเสริมกันและกันด้วยส่งเสริมเขาด้วยหรือเขากับคุณมีพัฒนาการอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องของสถานะหัวใจเรากลับมองว่ามัน ไม่ได้มองในมุมว่าล้าแต่จะมองในมุมมองว่า คุณให้ค่าเขาไว้เยอะแล้วอ่ะคุณทุ่มให้กับเขาแล้วแต่สิ่งที่คุณได้รับกลับคืนมาเนี่ยมันทำไมทำให้คุณผิดหวังมันทำไมทำให้คุณได้รู้สึกว่าคุณฉงนทำไมทำให้คุณต้องมีคำถามอยู่ในใจตลอดเวลาว่าเมื่อไหร่จะชัดเจนนั่นแหละค่ะคืออารมณ์ของคุณที่คุณกำลังจะรู้สึกว่า ถ้าเขายังเป็นแบบนี้ยังบ่ายเบี่ยงแบบนี้ เรามองว่าคุณทำใจนะคะเรามองว่าคุณทำใจ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น การทำใจของคุณน่ะ ต้องบอกไว้ก่อนนะ ถ้าคุณยอมรับกับสถานะแบบอย่างนี้ได้มันก็โอเคนะ ถ้ายอมรับสถานะแบบนี้ได้รักแบบกักๆแบบนี้มันก็ยังไปได้นะคะ น่าจะประมาณนี้ด้วย แนวโน้มความคิดของคุณน่ะ มาดูฝั่งเขา เพราะเรามองว่าทำไมเขามีตัวจริง แต่ถ้าคุณเป็นตัวจริงก็อาจจะหมายถึง คุณก็ไม่ยอมรับสภาพแบบนี้ก็ได้ นะคะในเมื่อเขาต้องการจะทำอะไรตามอำเภอใจ บางทีคุณก็อาจจะเลือกเจ็บ นะคะเลือกเจ็บแต่ตัดสินใจเพราะว่าความสุขมันไม่มีนะคะมันไม่มีความสุข มันไม่มีอะไรที่มันดีขึ้น ฝั่งเขาเหรอคะแนวโน้มความคิดของเขาเหรอคะเขายังไม่พร้อมที่จะชัดเจนกับคุณเลยค่ะ นะคะเขายังเรื่อยๆมาเรียงๆอยู่เลยเอาที่สบายใจด้วยเอาเป็นแบบนี้แบบสบายใจยังไม่ต้องมองอนาคตเหมือนกับคนเราอะคบกันไม่ต้อง คบกันไม่ต้องบอกสถานะได้ไหมไม่ต้องอะไรได้ไหมไม่ต้องมามีเงื่อนไขตายตัวได้ไหมเขาอาจจะคิดแบบนี้อยู่นะคะ ไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไข ไม่มีสถานะ ไม่มีอะไรที่มันบ่งบอกคำพูดที่ชัดเจนว่า จะชัดเจน จะเป็นแฟนนะคะถ้าได้โอเคไม่เป็นไรเพราะเขาเอาตัวเองเป็นที่ตั้งแต่ถ้าไม่ได้ แยกย้าย เนี่ยคือประเด็น นะคะนี่คือประเด็น ส่วนบางท่านคบค้าสมาคมต่อกัน มีความไม่ชัดเจนด้วยแต่มีผลประโยชน์ต่อกัน นะคะมีผลประโยชน์ต่อกันเขาก็อาจจะแบบว่า อาจจะมองว่าประคองประคองไปไหม นะคะจะมองว่าประคองประคองไปหรือเปล่า แต่ ถ้าจะให้ความชัดเจนไม่ใช่นะ คะก็ยังบ่งบอกว่ายังไม่มีความชัดเจนอยู่ดีนะคะส่วน คนที่ห่างเลยล่ะ คนที่ห่างเลยอาจจะมีสาเหตุแล้วล่ะนะคนที่ห่างเลยเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเขาอยากจะมีทางเลือกหรือเขามีทางเลือกอยู่ในใจของเขาแล้วก็ได้ว่าทางเลือกที่เขาเลือกนั้นน่ะคือคนที่เขาเลือกถูกต้องละคือคนที่เขาเลือกรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่น่าจะไปด้วยกันได้เขากับคุณอาจจะมีใจผูกมีใจให้กันแต่ไปด้วยกันไม่ได้ก็ได้เขาไม่ต้องการความอึดอัดนี่คนคนนี้เขาต้องการการเป็นตัวของตัวเองด้วยและเขาต้องการการเป็นผู้นำด้วย นะคะก็เลยมองในมุมมองว่าเขาต้องการใครสักคนหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเอ้ยไปด้วยกันได้นะคะตรงนั้น มาดูแนวโน้มค่ะ แนวโน้มสิงห์ <laughs> ทางออกของคุณเหรอ คุณอาจจะยังอยากหวังเขาอยู่ แต่ในช่วงจังหวะที่คุณหวัง เราก็มองว่าคุณก็ยังมีคนเข้ามาคุย หรือคุณก็อยากจะได้คนอื่นเข้ามาคุย นะคะอารมณ์ประมาณแบบนั้น หรือจะมองในมุมแบบนี้มองในมุมกลับคุณก็ยังหวังทั้งที่คุณก็รู้ว่าคุณเป็นแค่หนึ่งในตัวเลือกหนึ่งในคอลเลกชันแต่คุณก็ยังหวังอยู่ดีหวังว่าเมื่อไหร่เขาจะชัดเจนก็เลยมองในมุมมองว่าสุดท้ายท้ายสุดแล้วคุณจะปล่อยเขาเหรอเรามองว่าสุดท้ายท้ายสุดเรามองว่าคุณไม่น่าจะปล่อย นะคะหรืออารมณ์ประมาณว่า ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วก็ นะคะเราลองพยายามสักตั้งหนึ่งดูนะคะลองพยายามดูแต่ถ้ามันวันข้างหน้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วก็คุณอาจจะตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ มี2ประเด็นนะแต่เรามองว่าในใจลึกๆจริงๆคุณก็หวังแหละเอาตรงๆนะคะคุณก็ยังหวังว่าเมื่อไหร่ก็จะชัดเจนสักทีหนึ่งนะคะ ประมาณแบบนี้ ส่วน ถ้าคุณรู้สึกว่าโอเคคุณยังอยู่ในสถานะของคนที่ทางเลือกได้ ยังยอมเป็นแบบนี้ต่อไปได้ มันก็ไม่มีอะไรที่ มันไม่มีอะไรที่มันไม่ดีเกิดขึ้นนะคะต้องมองในรูปแบบแบบนี้ น่าจะประมาณนี้นี่คือบทสรุปของคุณนะคะแต่บางครั้งบางท่านที่ห่างไปแล้ว ก็อาจจะหมายถึงว่าคุณก็รู้สึกได้แล้วแหละเขาไปมีตัวเลือกใหม่แล้วแหละเขาอาจจะรู้สึกว่าตัวเลือกใหม่สร้างความมั่นคงให้กับเขาได้นะคะสร้างหน้าตาให้กับเขาได้หน้าตาทางสังคมอะไรก็ว่ากันไปนั่นคือคนที่ห่างแล้วส่วนตัวเองก็จะรู้สึกว่าไม่เป็นไรเราห่างแล้วแต่เราก็ยังทำไมล่ะเราเสียเวลาไปนานมากแล้วเราจะต้องมานั่งเสียเวลานึกถึงต่อมันก็ไม่ใช่เรากลับมาสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองดีกว่านะคะเงินเราก็มีงานเราก็มีความสุขเราก็หาได้ด้วยตัวเองบางคนก็คิดแบบนี้ ความสุขสร้างได้ค่ะเขาฟ้องมาว่าชาวราศีสิงห์เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองอยู่แล้วเป็นคนที่มีความเข้มแข็งตัวเองอยู่แล้วเสียเวลาทุกข์ใจมาพอสมควรแล้วถ้าเขาห่างไปแล้วจริงๆหรือเขาห่างเหินกับคุณไปแล้วจริงๆนะคะเราก็มองในมุมมองว่าคุณก็จะ รู้สึกว่า เราก็ยังมีโอกาสมีอนาคตของเรา ชาวโสดช่วงนี้รู้สึกว่าจะมีเกณฑ์การเดินทางนะเนี่ยชีพจรรองเท้าไปเกี่ยวข้องกับงานการติดต่องานนะ หรือคุณอาจจะกำลังหวังงานใหม่อยู่ก็ได้นะของชาวราศีสิงห์นะคะส่วนบางท่านจะมีโอกาสมากๆเลยพบรักในเชิงลักษณะหนึ่งคนมีตำหนิได้เลยค่ะนะคะ ดาวศุกร์มาสถิตภพอริเนี่ยก็มีคนมีตำหนิได้หรือบางท่านเป็นผู้ชายก็ได้ผู้หญิงทรงเสน่ห์เลยค่ะเป็นแม่ไม้ด้วยนะคะตรงนี้หรือบางท่านอาจจะกำลังมีโอกาสพบรักใครบางคน คนที่เคยรู้จักคุ้นเคยนะคะอยู่ดีๆก็จะทักเข้ามาหาคุณติดต่อมาหาคุณเฉยเลยก็มีสำหรับบางคนนะที่มีคนคุ้นเคยอยู่นะคะคนรู้จักเดิมๆได้หมด ส่วนในบางท่านนะคะส่วนในบางท่านจะได้พบรักทางไกลคุณอาจจะไม่ได้เดินทางไกลแต่คุณได้พบรักทางไกล นะคะพบรักออนไลน์แต่ตรงนี้เขาฟ้องมาว่าชาวราศีสิงห์บางท่าน มีคนเก่าๆนะคะคนเก่าๆที่ติดต่อหาคุณไม่ทราบว่าคนนั้นคือใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นคนที่คุณไปเจรจาธุรกิจนะคะหรือเพื่อนหรืออยู่ในสถานะโหมดกิ๊กใดๆก็แล้วแต่จะมีการติดต่อกัน มีคนพยายามจะติดต่อคุณค่ะ จะพยายามทำข้อตกลงหรือพยายามทำความเข้าใจกับคุณนะคะของชาวราศีสิงห์ ถ้าเป็นกิ๊กเก่าหรือคนเก่าหรือคนรู้จักเก่าๆก็จะพยายามทำข้อตกลงกับคุณ อารมณ์ประมาณนั้นแต่ถ้าเป็นใหม่อาจจะได้พบรักมาจากการเดินทางได้ หรือพบรักมาจากสายงานใหม่ได้มีคนเข้ามาค่ะนะคะของชาวสิงห์นะพบรักมาจากการเริ่มต้นงานใหม่ๆอะไรอย่างนั้นน่ะ เขาก็พร้อมนะคนคนนี้และน่าจะกล้าพุ่งชนด้วยนะคะกล้ารุกด้วย คนมีตำหนิได้หมด นะคนมีตำหนิอะไรใดๆก็ได้แต่จะมองในมุมมองว่า คนคนนี้รู้สึกว่าเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเลือกพอสมควรแหละเป็นคนที่ไม่ค่อยจะสนใจเรื่องของความรักมาก่อนหน้านี้ก็ได้แต่พอถึงเวลาเจอคุณอะ อารมณ์มันพาไปก็ได้อารมณ์ความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะคุ้นเคยอยากจะคุยอยากจะคบค้าสมาคม นะคะ ความอยากมันแบบนี้หรือเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขามีอะไรที่มันคลิกกันกับคุณหรือคุณกับเขามันน่าจะมีอะไรที่มันน่าจะไปด้วยกันได้ นะคะในความเป็นแฟน บทสรุปฝั่งสิงห์ มีโอกาสค่ะ มีโอกาสการได้เลือกทางเลือกรักใหม่มีโอกาสมากๆที่ทำให้คุณได้รู้สึกคุณมีความสุข มีโอกาสทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตนี้ที่ผ่านมาฉันทุกข์ใจกับความรักมามากเลยตอนนี้นะคะวันเวลานี้ความสุขกำลังจะเข้ามาเยือนเขาฟ้องมาแบบนี้นะคะความสุขของคุณจากการเริ่มต้นความรักกำลังจะมาเยือนบางท่านได้พบรักมาจากการเดินทางการติดต่องานการเปลี่ยนงานการย้ายงานการออกงานบางท่านได้พบปะคนรู้จักเก่าๆกิ๊กเก่าๆเพื่อนเก่าๆได้ทั้งนั้นนะคะจะมีโอกาสมากๆในเรื่องของความสัมพันธ์นะความสัมพันธ์ตรงนี้มันอาจจะยังมาเอาแน่เอานอนไม่ได้สำหรับคุณตอนนี้แต่ความสัมพันธ์ตรงนี้ถ้าสองคนสื่อสารกันคบกันแล้วการเจรจาการพูดคุยกันมันเป็นไปในทิศทางเดียวกันหรือสอดคล้องกันก็ตามนะคะหรือเข้ากันได้ดี มิตรภาพนี้น่าจะไประยะยาวอยู่นะมิตรภาพครั้งนี้ นะคะมันอาจจะเริ่มต้นจากมิตรภาพนี่แหละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะมันมีโอกาสความเป็นไปได้มากๆว่าคุณจะกำลังจะมีโอกาสความสุขความสมหวังส่วนบางท่านแต่งกับงานค่ะนะคะบางท่านแต่งกับงานจริงๆเพราะว่าบางท่านอยู่กับงานนะคะมีเข้ามาก็จริงนะคะแต่ก็เป็นการคุยในเชิงมิตรภาพแต่ตัวเองแต่งกับงานขอตัวเองความสำเร็จเงินต้องมางานต้องมาความสำเร็จต้องมาความรักค่อยๆไปนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปอารมณ์ประมาณนั้นอารมณ์ประมาณว่าดูกันไปว่าเข้ากันได้ก็โอเคนะ อารมณ์ประมาณว่าแบ่งเขาเรียกว่าอะไรอะ กักตัวเองหน่อยๆนะคะ นั่นคือบางท่าน แต่บางท่านก็แต่งกับงานนะเท่าที่เห็นนะ บางท่านก็ยังแบบว่ายังไม่พร้อมพัฒนากับใครอ่ะบางท่านก็เพิ่งเจ็บมาเองอ่ะเพิ่งเจ็บกับเรื่องราวในอดีตมาเองอยากจะปล่อยมันเหนื่อยมาพักแล้วนึงอ่ะพอคนเรามันเหนื่อยมาสักพักแล้วมันก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครหรอก โอเคค่ะความรักค่ะ รักเสน่หาเข้ามานะ เป็นรักเสน่หาเข้ามานะคะ แล้วก็จะบอกว่าชาวสิงห์อาจจะมีโอกาสด้วยในบางเคสที่เปิดใจก็หมายถึงคุณอาจจะกำลังมีโอกาสความรักครั้งนี้มันหมายถึงวันข้างหน้าอนาคตอันใกล้อาจจะหมายถึงความชัดเจนในวันข้างหน้าด้วย จุดลงเอยด้วยนะคะจุดลงเอยก็มีส่วนบางท่าน เลือก ช่างเลือกขอเลือก อารมณ์ประมาณว่าก็ยังไม่ได้ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่เลือกจนกว่าคุณรู้สึกคุณมั่นใจ เท่านั้นแต่บางท่านเลือกในรูปแบบแบบไหนเลือกในรูปแบบตัวเองแต่งกับงาน นะคะอารมณ์ประมาณนั้นอารมณ์ก็ยังไม่ค่อยเปิดใจอ่ะคุยกันไปเป็นมิตรภาพค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่จะได้มีโอกาสมีเพศตรงข้ามเข้ามาส่งเสริมคุณอุปถัมภ์คุณก็ได้นะคะส่งเสริมเป็นการส่งเสริมได้เข้ามาแล้วส่งเสริมเกื้อหนุนกันอารมณ์ประมาณนั้น จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของชาวสิงห์กำลังรอคุณอยู่นะในเรื่องของความรักนะคะ เวลาผ่านไปแล้วนะคะเวลาผ่านไป หลายเดือนหลายวัน ใครที่เจ็บใครที่ทุกข์ได้จะเริ่มทำใจเยียวยาได้แล้วแหละเริ่มจะอยู่กับตัวเองได้ละ นะคะเพียงแต่ว่าใครที่เคยเจ็บเคยทุกข์มาเนี่ยก็อาจจะหมายถึงว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจอ่ะเพราะคุณอาจจะรู้สึกว่าที่รักก็ไม่ได้ไม่สุขสมหวังเลยที่เข้ามายังไม่มีความพร้อมอะไรใดๆที่จะเปิดใจอันนั้นก็หมายถึงคนแต่งกับงานส่วนบางท่านที่โสดเลยค่ะจะมีโอกาสทางเลือกนะคะแล้วก็จะได้พบรักในเชิงลักษณะคนมีตำหนิก็มี แล้วก็มาในเชิงลักษณะส่งเสริมด้วย นะคะส่งเสริมคุณในเรื่องของงานและในเรื่องของความสำเร็จต่างๆนานามีคนมาขายขนมจีบค่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะศึกษาดูใจกันไปนะคะตรงนี้อาจจะบ่งบอกวันข้างหน้ากับคนคนนี้ด้วยอาจจะบ่งบอกว่านี่แหละคือคู่ของคุณในอนาคตหรืออาจจะมีความชัดเจนในอนาคตวันข้างหน้ามีข้อตกลงกันในวันข้างหน้า นะคะทุกสิ่งทุกอย่างเปิดใจถ้าคุณต้องการเปิดใจแต่ใครไม่ต้องการเปิดใจก็หมายถึงคุณแต่งกับงานเท่านั้นเอง ก็น่าจะประมาณนี้ค่ะของชาวราศีสิงห์15วันนี้นะคะชาวโสดมีโอกาสนะชาวโสดเนี่ย ช่วงนี้ชาวราศีสิงห์จะเด่นนะคะ เด่นมากๆหลายๆเรื่อง ความสำเร็จของตัวเองจุดเปลี่ยนแปลงของตัวเองจุดเปลี่ยนงานนะคะความสำเร็จในเรื่องของโอกาสการสร้างรายได้ก็โดดเด่นก็น่าจะประมาณนี้ในครึ่งเดือนแรกของธันวาคมก็ไว้ไปติดตามโค้งสุดท้ายจริงๆแล้วก็คือครึ่งเดือนหลังนะคะแล้วก็ไว้ไปติดตามในคลิป ปีใหม่คลิปพิเศษกันนะคะคลิป12ราศีก็กำลังจะทยอยลงอยู่ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆในส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ใครมีคนเข้ามาจีบตรงนี้ช่วงนี้ก็ไม่เป็นไรเปิดใจค่ะเราต้องบริหารเสน่ห์ค่ะเราไม่ต้องปิดกั้นตัวเองหรอกไม่มีประโยชน์อะไรที่ปิดกั้นตัวเองนะคะเปิดใจคุยเป็นมิตรภาพก็ยังดีส่งเสริมในเรื่องของสายงานก็ยังดีนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ